สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนจ้าผมผม นี่ละมุนก็จะไปเติมน้ำมันรถนะจ้านี่ละมุนสิให้เบิ่งว่าการเติมน้ำมันรถอยู่เมืองนอกเป็นอะไรนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าที่นี่จะไม่เหมือนที่เมืองไทยเรานะคะ เพื่อนๆที่นี่จะต้องเติมน้ำมันเองค่ะ ต้องเติมเองทำเองอะไรเองทุกอย่างค่ะเพื่อนๆจ้าจะไม่มีการที่จะมามีคนมาเติมให้เราหรือว่าอะไรให้เรานะคะเพื่อนๆเราต้องทำเองทุกอย่างจ้ะที่นี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะไปจ้ะเข้าไปเบิ่งกันเนาะว่า เติมน้ำมันที่นี่เป็นยังไงเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าตามมาจ้าอันนี้จะเป็นราคาลิตรต่อโขนนะคะพี่น้องอันนี้น้ำมันแพงมากเลยจ้ะ เบนซินจะอยู่ ดีเซลจะอยู่ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆที่เอสโซจ้ะที่ Sauda จ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้สามีก็เติมน้ำมันแล้วนะคะ ที่นี่ต้องเติมเองค่ะเพื่อนๆจ้ะที่แรกนี่ละมนว่าจะทำเองแต่สามีจับกล้องให้ไม่เป็นจ้ะเพื่อนๆเติมเองอะไรเองจ้ะ Sauda เราเติมเองอะไรเอง สอดการ์ดเข้าไปแล้วก็ดึงออกจ้ะใส่รหัสอะไรเรียบร้อยแล้วก็ดึงออก เอสโซนะคะ วันนี้ฮัลโหลยอนไรดา แรกนี่ละมนว่าจะเติมเองจ้ะเพื่อนๆจ้ะ service เองจ้าที่นี่ไม่มีใครมาเติมให้เรานะคะ เราต้องเติมเองช่วยเหลือตัวเองทำเองจากทุกอย่างเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า ทำเองอะไรเอง ตรงนู้นก็จะเป็นร้านพี่เหมียวนะคะเพื่อนๆร้านเหมียวไทยมาร์ทจ้ะร้านอาหารไทย take away จ้ะ นี่จ้ะ เป็นราคาของน้ำมันวันนี้นะคะเบนซินจะ ยี่สิบเอ็ด โคนยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเก้าโคนนะคะ ดีเซลจะเป็นยี่สิบเอ็ดจุดแปดสองโคนจ้ะเพื่อนๆจ๋าราคาน้ำมันในวันนี้นะคะ สามีก็เติมต่อไป เติมต่อไป <laughs> สรุป เราเติมไปแล้ววันนี้ก็จะอยู่ประมาณ เท่าไหร่ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ดโคนนะคะเพื่อนๆ ก็ เท่ากับว่า สี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ลิตรจ้ะลิตรเนาะเขาห้องลิตร ลิตรนะจ๊ะเพื่อนๆโอเคจ้าบ๊ายบายจ้ะเพื่อนๆจ้าค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้เราเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะคะเราก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะแวะร้านพี่เหมียวไทยมาร์ทกันนะคะนี่เราจะสั่งปอเปี๊ยะมากินค่ะเพื่อนๆจ๋าตอนนี้ร้านยังไม่เปิดนะคะเพื่อนๆมีแต่นีรมนใช้สิทธิพิเศษจ้ะเพื่อนๆจ๋านีรมนก็จะเข้าไปสั่ง บ่อรุ้นหรือสปริงโรลกันนะคะปอเปี๊ยะบ้านเรานะคะ เอามาสักห้าตัวเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงค่ะ Let's go ว่าร้านยังไม่เปิดนะคะแต่นีรมนมองเห็นมองเห็นพี่เขาเปิดตรงนี้นีรมนจะเข้าไปสั่งแบบอภิสิทธิ์ส่วนตัวจากเพื่อนๆจ้า จ้าเพื่อนๆจ้ามีเมนูมากมายหลายอย่างจ้า นีรมนก็จะสั่งปอเปี๊ยะนะคะ เหมียวไทยมาร์ท take away ที่ Sauda จ้ะ หิวก็แวะมาจ้ะเพื่อนๆจ้าเหมียวไทยมาจ้ะ มีเมนูมากมายหลายอย่าง หิวก็แวะ เสร็จแล้วจ้า ปอเปี๊ยะเราก็เสร็จแล้ว ปอเปี๊ยะเราเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันทุกคนนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วปอเปี๊ยะห้าตัวจ้ะเพื่อนๆจ้า โอเคจ้ะเพื่อนๆตอนนี้นี่ละมุนก็เติมน้ำมันแล้วแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ้านี่ละมุนก็จะแวะธนาคารแล้วก็จะแวะกดตังค์ที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะเพื่อนๆที่นี่จะมีตู้ เอ ที เอ็ม แค่ตู้เดียวนะคะพี่น้องจ๋าที่ Sauda เราเนาะ Sauda Norway นี่จ้ะตู้ เอ ที เอ็ม จะอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวนี้ละมุนจะกลับกล้องให้ดูนะคะ จ้ะเพื่อนๆจ๋า จะมีแค่ตู้นี้ตู้เดียวนะคะ Sparebank จ้ะ Sparebank en Minibank ที่นี่ที่เดียวแต่เพื่อนๆจ๋าโอเคจ้ะนี่ละมุนจะลงไปกดแล้วนะคะ อ่าเพื่อนๆคะนี่ละมุนก็กดตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินดูของนิดหน่อยนะคะในเมืองค่ะในเซ็นทรัลของของ Sauda นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ตรงตึกสีส้มจะเป็นร้านพิซซ่านะคะ ตึกสีส้มจะเป็นร้านพิซซ่าแต่เพื่อนๆจ๋านี่ค่ะตรงตึกสีส้มจะเป็นร้านนิกเซนพิซซ่านะคะเพื่อนๆ นิกเซนพิซซ่าถัดมาก็จะเป็นร้านรองเท้าจ้ะเพื่อนๆจ๋า ร้านรองเท้า จะเปิด จันทร์ถึงเสาร์จ้ะเพื่อนๆจ๋าร้านอาหารหรืออะไรที่นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านเบเกอรี่ ร้านกาแฟร้านอะไรนะ มาทานกันได้จ้ะเพื่อนๆจ๋า ใครหิวใครสนใจใครมาเที่ยวแถวนี้ก็แวะมาที่นี่ได้เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านทำผมนะคะเพื่อนๆร้านทำผม ที่ Sauda ไปค่ะไปกันต่อ ตรงนี้จะเป็นโรงแรมนะเพื่อนๆโรงแรมเขือว่าจ้ะ ในหมู่บ้าน Sauda จ้ะเพื่อนๆจ้ะใครมาใคร มาพักที่นี่ได้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะจะเป็นผับเป็นอะไรตรงนี้ข้างล่างนะคะเพื่อนๆจะเปิดทุกวันเลยจ้าแต่ผับก็ วันอาทิตย์ไม่เปิดนะผับนี่มันไม่แน่ใจจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่จ้ะเป็นโรงแรมในหมู่บ้านจะมีสองที่นะคะเพื่อนๆมีฟูโฮเทลแต่อยู่ซาราเชิญจ้ะอันนี้จะมี ที่นี่ที่เดียวที่ Sauda เนาะ เคิร์ฟโฮเทลจ้ะเพื่อนๆจ้านี่จ้ะ ใครมาก็พัก นี่ได้เด้อแวะพักที่นี่ได้ค่ะเพื่อนๆจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ร้านขายโซฟานะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ร้านขายโซฟา อันนี้ก็จะเป็นแบงก์ เป็นธนาคารนะคะเพื่อนๆตึกสีส้มจะเป็นธนาคารเดินเข้าตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะเพื่อนๆร้านขายเสื้อผ้า สวยๆงามๆมีมากมายหลายหลายที่อยู่จ้ะเพื่อนๆจ้าแถวนี้จ้ะ มีดอกไม้สวยๆขายด้วยจ้ะดอกโพสเกสสีเหลืองดอกโพสเกสนะจ๊ะเพื่อนๆ ดอกไม้หน้าร้อนเริ่มมาแล้วจ้า ข้างในก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะเพื่อนๆร้านขายเสื้อผ้า สวยๆ ช่วงซัมเมอร์จ้ะเพื่อนๆจ้า ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวตรงนี้ได้จ้ะแวะซื้อของตรงนี้ได้จ้ะเพื่อนๆจ้ะมี ร้านดอกไม้สวยๆงาม ดอกลิ้นเนาะจ้ะอันเนี้ย ไอ้สีม่วงนี่ละมันบ่ซื้อบ่รู้จักซื้อมันจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่จะเป็นร้านกาแฟนะคะร้านเบเกอรี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ เป็นร้านโปรดของนีรมนเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะนีรมนมาก็จะมาแวะกินแวะพักนั่งดื่มกาแฟตรงนี้ละค่ะเป็นหลายๆอ่า หลายๆคนก็มักมานั่งกินนั่งดื่มกาแฟตรงนี้นะคะพวกคนแก่คนอย่างเพื่อนก็มักมานั่ง กันอยู่ตรงนี้แหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะเป็นร้านยอด ยอดฮิตของ Sauda เราเลยนะคะ เนี่ยทางเข้านะคะเพื่อนๆ ทางเข้าจ้ะ มีมากมายหลายอย่างจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เข้าไปข้างในได้เลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านแว่นตานะคะนี่ละมุนจะมาทำงาน ทุกเช้าวันอังคารจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มาทำงานทำความสะอาดที่นี่ทุกเช้าเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ไปต่อกันจ้ะ จ้ะร้านแว่นตาอินทรออปติกนะจ๊ะเป็นห้อง นี่จะเป็นทางเข้านะคะ นี่ก็จะเป็นร้านทำผม ก็จะเป็นร้านทำผมอีกร้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆร้านทำผม ตรงนี้ก็จะเป็นร้านดอกไม้นะคะร้านขายดอกไม้มีมากมายหลายอย่างให้เลือกจ้ะเพื่อนๆจ๋าเข้าไปชมเข้าไปดูได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าสั่งได้ออเดอร์ได้ หรือใครอยากจะสั่งให้ ญาติที่อยู่ที่ Sauda เราก็ สั่งได้เลยนะคะเพื่อนๆ ลูกสาวสามีของนีรมนก็สั่งให้พ่อเขาเขาก็จะไปส่งถึงบ้านเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าเนี่ยจ้ะร้านดอกไม้จ้ะ Sauda Blomster เบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ตรงนี้ได้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ข้างในมี ดอกไม้มีกระถางมีอะไรมากมายหลายอย่างจ้ะเพื่อนๆจ้ะสั่งได้อะไรได้ค่ะ Sauda Blomster จ้ะเพื่อนๆ ร้านขายคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์จ้ะเพื่อนๆจ้ะพวกสายพวก อะไรพวกกดพวกปริ้นพวกอะไรจ้ะเพื่อนๆจ้ะหูฟงหูฟังอะไรพวกนี้แล้วจ้ะ ชื่อร้าน ตรงนั้นก็จะเป็นกีวีนะเพื่อนๆกีวีค่ะ กีวีร้านซื้อของจับจ่าย ใช้สอยนะคะนี่เป็นร้านขายยาแต่เพื่อนๆร้านขายยา นี่มนก็จะมาเอายาตรงนี้นะจ๊ะ Apotek en จ้ะ Apotek en จะอยู่ตรงนี้นะคะตรงใกล้ๆกับกีวีตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ในหมู่บ้านเรา กีวีอันนั้นจะเป็นร้านขายไวน์ขายแอลกอฮอล์จ้ะเพื่อนๆจ้า นี่จ้ะ อยู่ตรงนี้จ้ะเพื่อนๆจ้า วินมูนูพูเรต อ่านบ่ออก ตรงนู้นจะเป็นร้านขายพิซซ่า ก็จะเป็นอำเภอจากตึก ถัดไปตรงนู้นนะจ๊ะ ร้านขายพิซซ่าค่ะ มิกเซนนะจ๊ะเพื่อนๆ ตรงนู้นจะเป็นอำเภอนะ เป็นอำเภอจ้ะเพื่อนๆจ้ะเป็นอำเภอ ตรงนี้จะเป็นร้านขายรองเท้าของเด็กผู้ใหญ่นะเพื่อนๆเดินเข้าไปชมได้จ้ะมา มาที่ Sauda มีเยอะแยะจ้ะเพื่อนๆจ้ะมีมากมายหลายอย่างจ้ะ ตรงนู้นก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเหมือนกันนะเพื่อนๆร้านขายเสื้อผ้า มีมากมายหลายอย่างจะเป็นแบบพวกแบรนด์เนมจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ถัดจากอำเภอไป